พระศิลวิทย์นะครับ พระอาจารย์หนึ่งซึ่งมาจากวัดหินหมากเป้ง กลับมารับพระใหม่ไปปฏิบัติตามโครงการนี้ที่นู่นนะครับ
โอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อาตมาชื่อหลวงพี่หนึ่งหลายๆคนก็คงเคยเห็นหน้าอาตมาแล้วแหละ ก็มาทำอย่างนี้ทุกปี ปีละครั้งก็มาพาพระใหม่ไป ปฏิบัติธรรมแล้ววันนี้ น้องๆสามเณร ได้อาหารกันพอไหมลูกเณร โอเคครับที่อยู่ใกล้ๆวีนึงก็ส่งไปได้นะลุงนะที่เป็นโถกระดาษนั่นเป็นผลไม้ใส่ลูก ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับ ท่านพระภิกษุใหม่พระนวกะที่บวชใหม่นะครับจากเมื่อวานนี้แล้วก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและเป็นเจ้าภาพบวชพระ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะทำการ ให้พรญาติโยมนะฮะอุปกรณ์ที่โยม จะต้องมีแต่ไม่ต้องมีทุกคนก็ได้ก็คือ คนโทที่ใช้กรวดน้ำ ส่วนใครที่ไม่มีก็พนมมือรับพรไปเฉยๆก็ได้ ได้กุศลเหมือนกัน พระใหม่ก็ถ้า ใครให้พรได้หรือว่าใครรับสัพพีได้ก็ช่วยกันรับนะครับ หรือใครสามารถให้พรในบทที่เป็น มงคลจักรวาลน้อย ย่อได้รัตนตยานะช่วยรับด้วยนะสามเณรก็ส่งเสียงดังๆนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะรอให้ท่านเจ้าหน้าที่แจก คนโทกรวดน้ำให้เสร็จก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มให้พร แล้วก็ในระหว่างที่รับพรก็ขอให้ญาติโยมอยู่นิ่งๆนะ อย่าเดินไปเดินมา น้อมใจรับพรรับกุศลที่ ระลึก ที่ตัวเองได้กระทำไว้ระลึกเป็น จาคานุสติ ระลึกถึงทานที่ตัวเองได้ทำแล้วก็ ปลื้มปีติกับกุศลที่ตัวเองได้ทำไว้แล้วนั้น เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึง ซึ่ง ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละคน บางคนเกิดมาเพื่ออยากจะสร้างบารมีในชาตินี้ บางคน มีความภาคความเพียรเพื่อที่จะบรรลุธรรม อันนี้ก็แล้วแต่คน เอานะ ขอโอกาสครับ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขีทิ พายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสา ตุ คาโรคาพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอาเนกาอันตรายาปิเวนัสันตุอาเสสโต ชายาสิติธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยัสวาสาตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพบุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธี ภาวันตุเต
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์ คือศาสนาทายาทฉลาดเฉลียว บวชสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียว คือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรม อันช้างเผือกเชื่องงามนั้น ต้องด้นรั่นแสวงหา จากป่าดงพงพนา มาขับเคี่ยวฝึกฝนงาน เป็นช้างเผือกเชื่องงามผ่อง มันสมองผ่องไพศาล เป็นช้างเผือกเอาการงาน ใจเบิกบานร่าเริงดี ขยันหมั่นฝึกหัด ไม่บอกปัดหลบหลีกหนี เป็นช้างเผือกเชื่องงามที่พุทธศาสตร์ได้พึ่งบุญ เลี้ยงลูกหนึ่งคน เหมือนปลูกไม้ยืนต้น 50 ปี เพียงหนึ่งศาสนทายาทดี สืบสาน100 ปีพุทธศาสตร์ ไม่เก่งจะไม่กลับ จะไม่นับถอยหลัง จะแข็งกล้าทรงพลังสร้างความหวังให้ชีวิต ไปอยู่ก้าวคือหลักชัยก้าวให้ไกลใฝ่วิชิต เพื่อพ่อแม่และมวลมิตรได้ชื่นจิตชุ่มชื่นใจ ชีวิตต้องก้าวหน้าเขาบูชาหลวงพ่อใหญ่ พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิต จะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิต จะเร่งสร้างทางชีวิตก้าวพิชิตความภูมิใจ ขอบคุณครับพระอาจารย์ ขอเชิญคุณโยมรับประทานอาหารให้อร่อยๆนะครับ